ครับก็ขอสวัสดีสมาชิกมวยหูแฮปปี้มวยไทยและท่านผู้ติดตามช่อง YouTube มวยหูแฮปปี้มวยไทยทุกท่านนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมมวยหูแฮปปี้มวยไทยมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟันธงหลังชั่งศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมวยจะทำการแข่งขันกันในเวลาบ่ายสองตรงนะครับนะหลังจากที่มวยจบแล้ว สี่โมงเย็นนี่ทางช่องเจ็ดก็จะถ่ายทอด วอลเลย์บอลชิงแชมป์เจ็ดสีต่อไปนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านก็ เข้าประจำการประจำที่กันให้ทันในเวลาบ่ายสองโมงนะครับและสำหรับวันนี้ ช่องแปดนี่มวยหูก็ไม่ได้ไปพากกันนะครับเนื่องจากว่าทางช่องเจ็ดนี่เปิดให้เข้าเวทีประมาณสัก เที่ยงครึ่งนะ เที่ยงครึ่งนี่เปิดให้เข้าเวทีถ้าเต็มแล้วก็จะปิดประตูนะครับซึ่งมวยหูก็แต่ละคนก็กลัวว่าจะเดินทางมาที่ช่องเจ็ดไม่ทันก็เลยไม่ได้ไปพากที่ช่องแปดก็เริ่มต้นกันที่ช่องเจ็ดแล้วก็ช่องห้าผมเองก็พากสองช่องเช่นกันนะครับนะก็จะเดินทางไปช่องเจ็ดเพื่อที่จะไปสืบนักมวยช่วงระหว่างพันมืออยู่นะครับนะแล้วก็พากอีกทีอีกช่องนึงก็ช่องห้านะครับก็วันนี้ผมก็พากสองช่องคือช่องเจ็ดกับช่องห้าเช่นกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพักยกเจ็ดเจ็ดครับผู้สนับสนุนช่อง YouTube ของผมอย่างเป็นทางการมวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกก็แอดไลน์ไปที่มีแอดนำหน้าครับนะ P A K A P A K Y O K เจ็ดเจ็ด ได้เลยก็การันตีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของความยุติธรรมและการดูแลสมาชิกกันเป็นอย่างดีนะครับท่านใดยังไม่มีตัวช่วยเดินเข้าตู้ดูว่าสู้เขาไม่ค่อยได้ตัวรุ่นตัวเชียร์มาจ้าถ้าชอบมวยหูที่ภาคมวยเพียงอย่างเดียวไม่ลุ้นไม่เชียร์ไม่เล่นกับพนันแล้วก็มีข้อมูลข้อมูลมวยก่อนชกให้กับทุกท่านได้นำไปประกอบการพิจารณาตัดสินใจก่อนมวยชกทุกคู่นะครับนะรายละเอียดทุกประเด็นนะครับไม่มีการนั่งเทียนไม่มีการนึกเอาแต่อย่างใดนะครับภาคมวยในเวทีทุกคู่ทุกช่องนะและก็ราคานี่ไม่มีผิดเพี้ยน ไม่แตกต่างไปจากคนอื่นอย่างแน่นอนนะครับเพราะผมอยู่ในเวทีด้วยเช่นกันนะครับนะมวยหูผมภาคเองคนเดียวมวยหู และก็ลายเสียงจะภาคเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับนะก็มวยหู วี ไอ พี ก็เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทนะครับนะสัปดาห์ละห้าร้อยบาทรายวันก็วันละสามร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวนี่ก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับมวยหูผ่านกล่องก็เดือนละ หนึ่งพัน บาทสัปดาห์ละสามร้อยบาทรายวันก็วันละสองร้อยบาทถ้าฟังเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวก็เดือนละหกร้อยบาทแต่ถ้าเกิดว่าฟังเฉพาะช่องเจ็ดช่องเดียวผมให้มวยหูไปเลยหนึ่งเครื่องนะพกผมเข้าไปด้วยนะครับนะหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะท่านใดที่ต้องการฟังผมภาคมวยช่องเจ็ดในวันนี้ก็สามารถที่จะโทรสมัครได้เลยนะครับนะก็เหลือเครื่องมีมากนะครับนะเหลือเครื่องอีกไม่มากแล้วนะครับนะเพราะว่าเต็มทุกสัปดาห์นะครับนะการที่ฟังผมภาคมวยช่องเจ็ดนี่ท่านจะได้เปรียบถ้าเกิดว่ามีคู่ที่ห้าคู่ที่หกนะครับผมเองก็จะพากให้ด้วยนะครับคู่ห้าหกก็มีการวิเคราะห์ล่วงหน้าไว้ให้ ทั้ง ทั้งหกคู่นะครับนะวันนี้ผมเองก็วิเคราะห์ไว้ทั้งหกคู่แม้ว่าโอกาสน้อยที่มวยนี่จะน็อกกันแต่ถ้าเกิดว่ามีมวยน็อกหนึ่งคู่นะครับนะน็อกภายในสามยกสักหนึ่งคู่เนี่ยท่านได้ดูช่องเจ็ดถ่ายทอดคู่ที่ห้าแน่นอนซึ่งผมเองก็เตรียมข้อมูลไว้ให้และก็ท่านจะได้เปรียบมากๆนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาช่องเจ็ดนี่ผมพากถึงคู่หกเลยนะและก็ชี้ตัวเล่นก่อนชกก็ชนะคู่ห้าคู่หกด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นท่านจะได้เปรียบและก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆนะครับนะก็ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวโทรสมัครได้เลยนะครับนะช่องเจ็ดเครื่องเหลือไม่กี่เครื่องแล้วนะครับ ลายเสียงก็เป็นลายเสียง วี ไอ พี พกเครื่องเข้าในเวทีนะครับนะไม่ผ่านกล่องไวกว่าลายเสียงทั่วไปสองวินาทีไวกว่ามวยหูที่พากอยู่ที่บ้านนะไวกว่าลายเสียงที่พากอยู่ที่บ้านนะครับไวกว่ามวยหูก๊อปปี้นะมวยหูก๊อปลายเสียงก๊อปนะครับนะก็เอาลายเสียงของผมเนี่ยไปกินได้เลยนะครับนะก็เป็นการพากในเวทีแล้วก็ใช้ความไวเน็ต ห้าจี ด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นการันตีว่าในเรื่องของความไวนั้นไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนนะครับก็เดือนละสี่ร้อยบาทนะครับนะชอบแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรไป ก็สามารถโทรไปสมัครได้ที่ไอ สามารถสมัครได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Happy Ball สองศูนย์หนึ่งหก ซึ่งอยู่ใต้คลิปทุกครั้งแล้วก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด แปด ต้องการสมัครแบบไหนอย่างไรก็สามารถโทรสมัครได้ตอนนี้เลยนะครับก็มาว่ากันที่มวยคู่ที่หนึ่งครับเป็นการฟันธงหลังชั่งกันทั้งหกคู่เลยนะครับนะมวยอาจจะถ่ายทอดไม่อาจจะถ่ายทอดไม่ครบนะครับนะแต่ว่าผมเองก็จะวิเคราะห์เตรียมไว้ให้เผื่อว่ามีการถ่ายทอดก็จะได้เปรียบถ้าไม่ถ่ายทอดก็ไม่มีความเสียหายแต่อย่างใดนะครับนะคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดง ทางด้านของฝ่ายแดงก็ เป็นทัพหลวงนะครับนะทัพหลวง ทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน พรนำโชคสภูมิพัฒน์นะครับมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ทั้งคู่ก็มาน้ำหนักพอดิบพอดีนะครับทางด้านของฝ่ายแดงนี่ทางด้านของทัพหลวงนี่ก็อายุสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนจากขอนแก่นนะกระดูกมวยก็ชกประมาณสักเจ็ดสิบครั้งซ้อมอยู่ที่ขอนแก่นปล่อยๆห้าสิบเก้ากิโลกรัมเวทชกประจำก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปสามครั้งก็ชนะสองเป็นการน็อกทั้งสองครั้งแล้วก็แพ้หนึ่งครั้งเป็นการแพ้น็อกในยกที่สามชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้เก้าครั้งนะก็ชนะสี่ครั้งเป็นการชนะน็อกภายในสามยกทั้งหมดเลยนะครับนะก็คือพูดง่ายๆเลยว่าถ้าไม่น็อกภายในสามยกก็โดนเขาน็อกนั่นเองไม่เคยชนะคะแนนใครนะครับนะมีแต่ไม่เคยชนะคะแนนใครมีแต่แพ้คะแนนกับแพ้น็อกนะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงแพ้ห้าครั้งเป็นการแพ้น็อกถึงสามครั้งยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ประเภทเดินเตะขาเจาะยางตัวฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับน็อกได้ก่อนไม่หล่นไม่หลับปลายปลายก็หล่นหลับนับโดนนับโดนน็อกเสียเองนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายนวลพรนำโชคสภูมิพัฒน์อายุ สิบเก้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนจากนครศรีก็ดูว่าจะจะต่ำกว่าเล็กน้อยกระดูกมวยก็ประมาณสัก สี่ห้าสิบ ครั้งนะซ้อมอยู่ที่นครศรีแล้วก็ขึ้นมาทำน้ำหนักเก็บตัวอยู่ที่ เอฟ เอ Group นะครับก็ปล่อยๆใน ห้าสิบเก้า กิโลกรัมเวทชกประจำก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เช่นกันปี หกสอง ปี หกเจ็ด นี่ชกไป สอง ครั้งนะก็ชนะน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองแล้วก็แพ้แพ้คะแนนหนึ่งครั้งครับห่างหายจากเวทีเมืองไปนานประมาณสักสี่เดือนนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี่ก็เจ็ดครั้งก็ชนะสามครั้งเป็นการน็อกสองครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนแล้วก็ยังไม่เคยชกที่ช่องเจ็ดด้วยเช่นกันนะครับนะ เมื่อคู่นี้แผนการลุ้นการเชียร์ที่ผมวางไว้ให้กับสมาชิกนี่ ต้นๆนะครับนะต้นๆขึ้นไปนี่ทางด้านของทัพหลวงมีโอกาสลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนนะครับนะเพราะว่าน่าจะมีราคาออกนำก่อนเพราะเป็นมวยที่เก่งสามยกนะครับนะมีราคา ซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องนะครับนะก็เข้าไปที่ด้านของทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับนะได้ทันทีนะครับนะเป็นมวยคนจัดนะและก็ถ้าเกิดว่าได้ราคาดีๆก็ยืมออกตัวซื้อขายบางทุนนะครับเพราะว่าถ้าไม่ ไม่หล่นถ้าไม่เอาไม่น็อกเขาเนี่ยปลายๆเนี่ยตัวเองก็จะมียุบมีย่นแล้วก็มียอมนะครับนะก็ชกเวทีเมืองกรุงนี่ แพ้มากกว่าชนะนะครับนะแล้วก็จะต้องชนะน็อกคู่ชกเท่านั้นนะครับที่ผ่านมาถึงจะเป็นฝ่ายชนะทีนี้เมื่อพิจารณาถึงพรนำโชคนะครับพรนำโชคไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนนะครับนะนัดนี้ถ้าเกิดว่าต้นๆทนได้นะครับนะต้นผมเชื่อว่าทางด้านของพรนำโชคเนี่ยทางทีมงานเนี่ยเขามีการแก้เกมมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นผมอ่านว่าถ้าทางด้านพรนำโชคไม่หล่นปลายปลายพรนำโชคตีเข่าในตัวเดียวนะครับนะเพราะเข่าในของทางด้านพรนำโชคนั้นดีกว่านะครับนะสถิติการชกเวทีเมืองกรุงพรนำโชคไม่เคยแพ้น็อกใครมาก่อนวันนี้ผมก็เลยอ่านว่าน่าจะอยู่ได้นะครับนะต้นๆทัพหลวงออกนำก่อนนะครับนะแล้วก็ปลายปลายก็มาลุ้นทางด้านของพรนำโชคนะครับฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่เรื่องของพรนำโชคสภูมิพัฒน์ลุ้นกันปลายๆเพราะเป็นมวยที่เก่งในยกที่สี่นะครับ คู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงทางด้านของฝ่ายแดงยอดเพชร เพชรพรหมคุณมวยไทยพัฒนาด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุบลออุดรมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงมาเกินไปหนึ่งปอนด์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ลดไปจุดสองนะครับนำมวยคู่นี้ทางด้านของยอดเพชรเป็นมวยมาแทนนะครับทางด้านของยอดเพชรนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะสูงยาวนะทรงมวยนี่ประเภทฝีมือบูบุญเข่าในครับชกวงในเก่งกว่าวงนอกทรงมวยนี่จะแข็งแกร่งแรงแต่ว่าโดนหนักแรงก็มีทิ้งตัวนะเป็นมวยที่หล่นแล้วไม่ลุกนะครับล้มแล้วไม่ลุกนะครับนะก็ ห่างหายจากเวทีเมืองกรุงไปนานนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านยอดเพชรนี่อายุ ยี่สิบสาม ปี หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนจากโคราชนะครับเสาโทรเลขเลยนะกระดูกมวยก็ชกมาประมาณสักหกสิบไฟหายไปนานประมาณสักหนึ่งปีห้าเดือนก่อนที่จะหายไปก็ชกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบสามรูปร่างเนื้อตัวนี้ผมดูว่ามาดีเลยนะครับนะก็อยู่ที่ทางด้านของยอดเพชรว่ามาสู้หรือไม่แต่ผมเชื่อว่าน่าจะมาสู้นะครับนะเพราะว่านานๆได้มาชกช่วงเจ็ดทีแต่ว่าอยู่ที่สภาพร่างกายด้วยนะครับนะก่อนที่จะหายไปนี่ชกครั้งล่าสุด สาม ยี่สิบห้า มีนาหกหกพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์วันนั้นก็โดนศอกแพ้น็อกให้กับทางด้านของช่างทองนะครับโดนศอกทีเดียวหงายท้องไม่ลุกนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ยี่สิบครั้งนะก็แพ้น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งในยกที่สาม สี่มากที่สุดแล้วก็เคยชนะน็อกคู่ชกเพียงครั้งเดียวในยกที่สี่นะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินทางด้านของฝ่ายน้ำเงินสิงห์อุบลออุดอุดรนะครับนะสิงห์อุบลนี่ก็ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี่จะเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนของนายบูสู้ดุดันยันห้ายกระบุของชกท่าด่วนชวนแลกตลอดเกมนะครับนะโดนหนักแรงๆก็มีว่าเรรวนชวนเสียวไส้ได้เช่นกันข้อมูลทางเทคนิคของทางด้านสิงห์อุบลปัจจุบันอายุสิบเก้าปีหนึ่งร้อยแปดสิบเซนจากอุบลกระดูกมวยก็ประมาณสักห้าสิบครั้งแต่ว่าซ้อมอยู่ที่ พี เค มาโดยตลอดนะครับนะเช้าเมื่อเช้านี้ทีมงาน พี เค ก็นำมาชั่งน้ำหนักด้วยนะครับปล่อยๆหกสิบห้ากิโลกรัมเท่ากันเวทชกประจำก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ปีหกเจ็ดนี่ชกไปหกครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกหนึ่งครั้งในยกที่สามแล้วก็แพ้สี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกหนึ่งครั้งในยกที่สองนะครับนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ยี่สิบครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งเป็นการน็อกภายใน เป็นการน็อกในยกที่สาม สี่มากที่สุดแล้วก็เคยแพ้น็อกสี่ครั้งนะ เป็นการแพ้น็อกในยกที่สาม สี่นะครับแล้วก็ยังไม่เคยมาชกที่ช่องเจ็ดนะ ทางด้านของฝ่ายแดงนี่เคยชกที่ช่องเจ็ดแล้วก็เคยสร้างเรื่องไว้ที่ช่องเจ็ดด้วยนะครับนะมวยคู่นี้ขึ้นไปนี่ทางด้านของฝ่ายแดงก็รูปร่างจะได้เปรียบสูงยาวใหญ่กว่าเนื้อตัวผมดูว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับนะทางมวยนะก็คงจะต้องเป็นฝ่ายตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้ในช่วงแรกของทางด้านฝ่ายแดงนะครับนะส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็คงจะเป็นฝ่ายเดินนะครับนะผมอ่านว่าราคาน้ำเงินออกนำก่อนนะครับนะมีราคาดีๆก็อย่าลืมออกตัวซื้อขายบางทุนถ้าเกิดว่าทางด้านฝ่ายแดงมาสู้ทางด้านฝ่ายแดงก็พลิกชนะได้เช่นกันนะครับวัดกันที่สภาพร่างกายนะผมชอบน้ำเงินเพราะว่าน้ำเงินเป็นมวยตัวยืนในรายการมีการเตรียมตัวฝึกซ้อมดีกว่านะครับนะยังไงน่าจะมีราคาและก็ความเชื่อถือที่จะทำให้ออกตัวได้ก่อนนะครับเข้าน้ำเงินก่อนดูว่าจะออกตัวได้ง่ายกว่านะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่เรื่องของสิงห์อุบลออุดอุดรนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงโปเยแอสสัมปะตองพัฒนาคำฝ่ายน้ำเงินอัตชัยกีฬาสปอร์ตมวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงโปเยโปเยก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างนี้จะสูงยาวเท่ากันสูงมวยประเภทเดินเตะขาเจาะยางตวัดฟันศอกลุ้นหล่นหลับนับนกได้ก่อนไม่หล่นไม่หลับก็ปลายปลายก็มีเวลาให้ใครขยายซื้อขายเอาตัวบังทุนนะครับข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านโปเยปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนจากจังหวัดเชียงใหม่กระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยไปหกสิบกิโลกรัมเวทชกประจำก็ประมาณสักร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบปอนด์ปีหกเจ็ดชกไปแล้วสี่ครั้งก็ชนะสองครั้งเป็นการน็อกทั้งสองครั้งในยกที่สาม สี่แล้วก็แพ้คะแนนสองครั้งนะครับชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดก็ยี่สิบครั้งน็อกคู่ชกสี่ครั้งแพ้น็อกหนึ่งครั้งชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งชกที่ช่องเจ็ดมาแล้วหนึ่งครั้งก็ก็แพ้คะแนนนะครับวันนี้ก็พลิกแพ้คะแนนนะครับ ส่วน ข้อมูลทางด้านส่วน ทางด้านของโปเยในชกรางวัลนี่ก็ผมดูว่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะปลายๆนี่จะมียุบมีย่นนะครับ ส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับอัธชัยกีฬาสปอร์ตนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ประเภทเดินเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกอันตรายครับนะลุ้นหล่นหลับนับรอบได้เช่นกันนะครับนะก็ถือว่าเป็นมวยวงนอกเก่งด้วยกันทั้งคู่นะครับทั้งคู่ก็ไม่ค่อยสู้วงไหนกันเท่าไหร่ข้อมูลทางด้านเทคนิคของด้านอัธชัยนี่อายุ ยี่สิบสอง ปี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนจากพะเยานะครับนะกระดูกมวยก็ชกมาเป็นร้อยซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สามปล่อยๆห้าสิบเก้าเท่ากันเวทชกไปก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ปีหกเจ็ดชกแล้วสามครั้งก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะชกเวทีเมืองกรุงมาทั้งหมดนี้ก็ยี่สิบห้าครั้งชนะนอกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงห้าครั้งไม่เคยแพ้นอกใครในเวทีเมืองกรุงมาก่อนวันนี้ก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันยันห้ายกนะครับสำหรับมวยคู่นี้ก็เคยชกกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะเป็นการชกในรายการมวยสามยกเป็นอัธชัยครับที่เบียดเอาชนะไปได้แบบคู่ขี้สูสีกันสุดประมาณเลยนะก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาแก้ตัวกันนะครับนะการชกมวยไทยห้ายกนี่ผมดูว่าทางด้านอัธชัยนี่จะดีกว่าถ้าชกที่ช่องเจ็ดเพราะว่าทางด้านของอัธชัยชกช่องเจ็ดมาแล้วถึงห้าครั้งนะเพราะฉะนั้นความคุ้นชินนี่จะดูว่าจีนมากกว่าแล้วก็ชกรางวัลเก่งกว่าด้วยนะครับฟันธงหลังชั่งยังชอบไปที่ทางด้านของอัธชัยกีฬาสปอร์ตก็คงจะพลิกไปมาร้อยกว่าตลบกว่าจะเห็นตัวชนะก็คงจะปลายปลายในยกที่สี่นะครับ คู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกของรายการในวันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างธนฝ่ายแดงเพชรภูผาอบจนครพนมพบกับด้านของฝ่ายน้ำเงินยอดอีทีกระเป๋าลิงบี้มวยคู่นี้ชกกันพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ทางด้านของฝ่ายแดงก็ลดไปจุดสองนะครับนะส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินนี่ลดไป สองจุดหก ใช้เวลาลดประมาณสี่สิบนาทีก็ลดผ่านสบายๆนะครับนะสำหรับทางด้านของเพชรภูไทยก็เป็นมวยขวามวยซ้ายได้ด้วยนะครับนะสองแข้งสองกาดได้นะครับทรงมวยก็ฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางดึงบังตั้งโต้เดินมวยได้ถอยมวยเป็นนะครับนะแล้วก็เหลี่ยมตัวนี่ผมดูว่าทางนอกทางในก็จะดูดีกว่าแต่ว่าต่อยต่อยหยุดๆนะครับนานๆก็จะมาชกทีนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้านเพชรภูไทยปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนจากกรุงเทพนะครับนะชกประจำช่วงหลังนี้ก็หนึ่งร้อยสี่สิบนะห่างหายจากมวยไทยห้ายกไปนานประมาณสักสิบสี่เดือนชกเวทีเมืองกรุงมาแล้ว สี่สิบ ครั้งก็ชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุง ห้า ครั้งไม่เคยแพ้น็อกใครในรายการมวยไทย ห้ายกนะครับนะถ้าชกมวยวันก็เคยแพ้น็อกนะครับนะ อดีตแชมป์หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ของช่องเจ็ดด้วยนะครับสำหรับทางด้านของเพชรภูไทยส่วนเรื่องของฝ่ายมวยยอดอีทีกระเป๋าลิงบี้นะครับนะก็เป็นมวยขวาขับรูปร่างจะสูงยาวเสียเปรียบช่วงชกเล็กน้อยทรงมวยก็ประเภทเดินหน้าท้าชนเขาในบู๊สู้ดุดันยันห้ายกระบุชกท่าด่วนชวนแรกตลอดเกมนะครับ ข้อมูลทางด้านเทคนิคของทางด้าน อี ที ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปีรับราชการทหารยศสิบโทนะครับนะก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนจากร้อยเอ็ดนะครับนะชกมาเป็นร้อยซ้อมทีเด็ดเก้าเก้าปล่อยๆก็หกสิบกิโลกรัมก็ ร้อยหกสิบกิโลกรัมก็น่าจะใกล้เคียงนะครับนะน่าจะใกล้เคียง กับทางด้านของฝ่ายแดงนะครับ เวทชกประจำก็ช่วงหลังชกหนึ่งร้อยสี่สิบนะปีหกนี่ชกไปครั้งหนึ่งนะก็แพ้คะแนนครับชกเวทีเมืองกรุงมาสี่สิบครั้งเท่ากันเคยชนะน็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสามครั้งและก็เคยแพ้น็อกคู่ชกในเวทีเมืองกรุงสี่ครั้งเป็นการแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดทั้งเอ่อเป็นการแพ้น็อกยกสี่ทั้งหมดนะครับนะเคยชกที่ช่องเจ็ดมาทั้งหมดได้เจ็ดครั้งก็ชนะสามครั้งและก็แพ้สี่ครั้งไม่เคยแพ้น็อกที่ช่องเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นมวยคู่นี้ผมก็เลยอ่านว่าทั้งคู่น่าจะสู้กันยันห้ายกนะครับนะอยู่ฝ่ายไหนมีราคาดีๆก็อยู่บอกตัวซื้อขายบังทุนกันไปนะครับทางมวยของคู่นี้นะครับทางด้านของเพชรภูไทยก็คงจะตั้งรับจับทางเดินมาตั้งโต้อยู่ข้างเชือกส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินจะต้องเป็นฝ่ายเดินเข้าหาราคาช่วงต้นก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปพลิกมานะครับนะแต่ว่าชกไปชกมานี่ทางด้านของเพชรภูไทยสมองมวยดีกว่าฝีมือมวยดีกว่านะครับนะสภาพไม่พอกันผมก็เลยอ่านว่า ทางด้านของเพชรภูไทยซึ่งไม่เคยแพ้นอกใครในการชกมวยไทยห้ายกน่าจะยืนยากก็ห้ายกได้ดีกว่าและก็เบียดชนะไปในยกท้ายๆนะครับ ฟันธงหลังช่างยังชอบไปที่ด้านของเพชรภูไทยอบจนครพนมนะครับคู่ที่ห้าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านของฝ่ายแดงเพชรรุ่งต่อคงอินทร์ทางด้านของฝ่ายน้ำเงิน ทางด้านของฝ่ายน้ำเพชรกินรีลูกเจ้าพ่อเขาขาดนะครับทางด้านของเพชรรุ่งนี่ก็เป็นมวยซ้ายรูปร่างสูงยาวเท่ากันทรงมวยก็ฝีมือเข่าในครับลูกกับได้เก็บการวุฒิของชกทำได้ดีมีท่านอกปีท่าไหนชกวงนอกวงในก็ดูว่าจะเก่งใกล้เคียงกันนะครับนะแต่ว่าดูหนักแรงๆก็มีว่าบริเวณชวนเสียวไส้นะกระดูกมวยมวยการผ่านมวยดีกว่าชกเวทีเมืองกรุงมาก็ถือว่าพอประมาณนะครับส่วนทางด้านของฝ่ายน้ำเงินเพชรกินรีลูกเจ้าพ่อเขาขาดนี่ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยประเภทเดินหน้าท้าชนบูสู้รุดันยันห้ายกนะครับนะก็ประเภทเตะต่อยเข้าไปนะวงในนี่ก็ดูว่าจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะวงนอกนี่ก็ดูว่าจะคู่ขี้สูสีความเป็นมวยก็ดูว่าจะเป็นรองทางด้านของฝ่ายแดงเล็กน้อยและก็กระดูกมวยก็ดูว่าจะเป็นรองด้วยนะครับนะก็คงจะคู่ขี้สูสีพลิกไปมานะปลายๆก็ยังดูว่าทางด้านของฝ่ายแดงเพชรรุ่งต่อคนกระดูกมวยดีกว่าน่าจะเบียดเอาชนะไปในไปได้ในยกท้ายๆนะครับนะแต่ก็ต้องดูสภาพด้วยนะครับนะเพราะว่าทางด้านของเพชรรุ่งนี่ มาเกินน้ำหนักนี่ สี่จุดสี่ ปอนด์นะครับนะแล้วก็ขอน้ำหนักหนึ่งปอนด์ก็เลยชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์แล้วก็ลดอีก สามจุดสี่ ปอนด์นะครับ ก็น่าจะชกกันถ้ามีการถ้ามีการ มวยนอกกันก็น่าจะชกกันประมาณห้าคู่นะครับนะผมเองก็ลงคลิปไว้ให้ทั้งห้าคู่นะครับนะก็ขอทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ